สวัสดีครับคีมเนอยู่ผมอยู่ที่จังหวัดปะเทียนเมนเจยนะครับประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาร่วมบุญปั่นพระผันใจสองแผ่นดินนะครับภาพที่เห็นและเสียงที่ได้ยินนะครับเป็นเสียงของโคศของวัดนะครับที่กําลังจะบอกว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับคําว่าพิธีคําว่าคณะกรรมการนะครับเป็นคำเดียวกันนะครับที่ใช้ បាទចឹងដែរបាទនេះគឺគោរពជាមុនបាទចឹងគណៈកិត្តិការក៏អង្គម្ចាស់គ្រូព្រះអនុគុណស្រុកបាទព្រះភនធូអនុគុណហើយនិងព្រះសមុខព្រះអនុគុណស្រុករលាញ់សេចក្តីរៀបបាទអង្គត្រីសំគ្រប់គណៈក្រុមទៅត្រូវបាននិមន្តគឺនិមន្តមកដល់គណៈប្រកបកម្មវិធីហើយបាទចឹងយើងត្រូវឡើយបាទដល់លោកជាទាវគណៈថ្វាយ បាទអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រជាវរៈហ្នឹងគឺប្រការហេប្រកាសកណៈអធិបតីញៀវទៅយុវក្នុងសមាជិកសមាជិកាបាទហើយទី2លោកក្រុមនគរបាលជាតិនៃបរិភិនាចារកម្ពុជានឹងសោតប័តសារពាញ់បាទប៉ុន្តែដល់យោងតាំងពេលវេលាបាទទី2នេះគឺខ្ញុំកដានសម្បត្តិកាត់បាទកាត់ហើយដោយសារមានក្របឧធហើយណាសំមាញបាទក្រុមនគរបាលជាតិនឹងប័តសារពាញ់អញ្ចឹងទី3នោះគឺ បាទក្រុមអង្គជួយលោកកញ្ញាវង្សផុនដំណាងជាគណៈកម្មការអាចារ្យវត្តមនីរវន្តអង្គ3អនុបាយការស្វ័តប៊ុនជួនអឺគណៈថ្នាក់3ជាទឹកញောសមាជិកសមាជិកាបាទហើយគុណជំរិតបាទក្នុងនេះសំឡាងព្រះអពុណបាទដោយលោកកាកកានៃគណៈអធិបាស្រុកប៉ុន្តែដល់ជំនិនការប្រៃធូលោកជំទរនេះបាទ นี่นะครับเป็นการตั้งกองบุญเหมือนกับบ้านเราเลยนะครับมีเม็ดพระศพก็ให้บูชาร่วมบุญเม็ดละห้าสิบบาทนะครับเด็ดนะครับนี่เป็นกองกำนวยการของที่นี่นะครับเราในมนฑ์ประเทศรัฐด้านินพลบาเบริหนุคัลสร้างพลังเมตรีอังคุลมตรีสัมปริเทระดับระเัระดับระี នៅមុនយកមកប្រអប់សំណុំនេះបាទដើម្បីគោរពព្រពុតទៅដាក់នៅលើបល្ល័ងបាទហើយបន្តមកទី6គឺបាទតែងឡើងសង្ឃារបស់គណៈសក្តីបាទសបអរោចជន់តើប្រតិភូអមដំណើរនិងម្ចាស់ទៀតបាទលោកបាទយកទៅមករខាខាងក្រោមនេះទៅដាក់នៅលើបល្ល័ងប្រគុតដែរបាទនឹងជាដំណើរការពិធីដំណើរការកម្មវិធី เราจะได้เห็นได้ยินคำนะครับว่าคำบางคำนะครับเป็นคำที่เราใช้อยู่ในภาษาไทยนะครับคือด้านหลังของปูยังไม่เสร็จนะครับอันนี้รอปูให้ปูเซ็ตถั่วสักครู่เลยนะครับ

บ่อาจารย์ได้สารแปลเรียนคือว่าแล้วนี้โดยในอากาศใดของผมคือมองจังไก่บ้า30นาทีแล้วบ้าได้พละได้น่าจะมีการบุกเสกได้เพราะที่พระพุทธเจ้าว่าแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับพระพุทธเจ้าโรงเรียนปรีดิ์เรจินาจารย์แห่งวัฒนธรรมพระพุทธเจ้าเอ่อ ชามทีเยอะเราเรลมจนกตรมเชือมเราได้ตามการโเียนอชิ้เเลยชิตเราเลยะน้ยอตัวบางทีโดเลยิราและตส้มและกรนัก็มาเยอะตัวทางไี้นั่งสมงตาช่วยเราโกนเลียนมาเป็นการแต่งกายของคนที่นี่นะครับในครับ้ครับอาจารย์และทั้งมพี่น้อง ทคนที่มาจากประเทศไทยเพราะว่าผมพูดได้นิดหน่อยประทษด้วยนะครับแล้วว่าอะไรที่อยากพูดตอนนี้คือพอสแสดงความยินดีตอนปรับข้ะขยืนข้างหลังนี้หน่อยัง สาาทุกวันนี้เป็นวันศีวันพยาวันเรียกวันพยาภูมิตำังวันแปดทางประเทศไทยหรือประเทศกีนนานาประเทศถือว่าตำังแตดนี้เป็นวันมหาทูปมหาลาภอาชัยมงคลลวันนี้อยากเชิญชวนคนไทยที่มาในคณะเราจากประเทศไทยหลายสิบคนนี้มาร่วมกันเก็น แผ่นพงคำและลงชื่อนำสมุลวันเดือนปีเพราะเราต้องไปไประจุในหัวใจลงพ่อทันใจวันนี้พี่มาคณะจรุงขอ,อเชิญชวนให้ไาร่วมกันในวันนี้ร่วมกันทําบุญหรือใครจะทำบุญกับพ่อปู่เดี๋ยวจะมารว,วมกันทัดนี่พี่พ่อปู่จะเป็นต้นคุณก่อนสักหมื่นสบาทก่อนน้าเป็นทุนทุน แล้วก็เดี๋ยวเราก็คนจากคนไทยด้วยกันคนลเล็กคนน้อยทั้งนายกหน้าอะไรแล้วก็ร่วมเงินตัวเนี้ยจะบริจาคก,ก็เดี๋ยวจะให้ทางคนเอกนิติภาหรือพี่ศาสตราจารย์ดรุาญญา่งแสงเป็นผู้รับจนึงนะอาทิตย์เ่าเนี่นครับสวัสดีพี่น้องชาวัมบูชาและพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ในการสร้างพระหลวงพ่อทันใจนะฮะได้รับเกียกรติจากพี่ดาวนะครับที่ให้มาร่วมบุญครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญบาร,รมีครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวไทยและชาวกัมพูชาร่วมกันสร้างบุญนะฮะให้ ศาสนาของเราสืบทอดต่อกันไทยนะครับขอเชิญพี่น้องชาวไทยที่มาเดินทางร่วมกันมาทั้งนี้มาร่วมบ,บุญปาริีซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวกัมพูชาทุกท่านครับชาวไทยและชาวกัมพูชาไม่รู้ว่าพ่อปู่มีตำแหน่งอะไรพ่อปู่เป็นไงยกุก ภูมิรุสีทั่วประเทศไทยและเป็นรมรุสีโลกวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรพูงิสันและก็พิชชังเสริมศักดิ์ศรีสันคณะธรรมทานของด้รับการทุกนี้และรอผู้ว่าราชการจังหวัดและก็สิ่งที่สำคัญที่รู้ได้คือผลเอกเล็กสิทธิ์าต่อครอบครัวได้เชิญออกมาพ,พอพ่อปู่มาหลายครั้งแล้ว และพ่อปู่ก็มีธุรกิจในกองพุนชาหลายธุรกิจวันนี้ดีใจที่มาร่วมกันในครั้งนี้นะเดี๋ยวคนไทยที่จะร่วมเงินนะเดี๋ยวพว่อปูจะนั่งตรงนั้นพ่อปู่จะเป็นต้นต้นทุนต่อดวงใจหัวใจของพ่อทันใจก่อนนะเดี๋ยวมาร่วมกันคนเล็กคนน้นนอยอาภัพสาธ ในฐานะผมอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนะเป็นเลขากร,รมธิการกิจการชายแดนไทยของสภาผู้แทนราษฎรฝั่งไทยก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยนะฮรร่วมบุญกับพ่อปู่ของเราครั้งนี้นะครับขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญน,นะครับเดี๋ยวพ่อปู่จะร่วมทำพิธีนะฮรับรับบริจาคเงินเพื่อ สร้างหลวงพ่อทัาใจคำนี้ครับขอบคุณมากครับานะครับผมขอบคุณมากดเรเและอาจารย์และชาวของอประเทศไทยทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณบาตรธนาการถ น้องก็เดียปนัการการตรงไปทางทุแทเดี๋ยวไปดูนางลำกัมพูชายบัดเจปารกาพุดไทยได้ครับเจออยู่ร่วมบาบกนองตามวิทีปนแล้วก็สร้างประพุทธรูปเั้นนี่คือเป็นจิตวิารเจอยโมกีปาสนันอไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่เขามีวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือเปล่านะครับน่าจะมีวิทยาลัยนาฏศิลป์เหมือนกับบ้านเรานะครับ เราจะได้ดูความงามของการพระองค์กษตริย์พระองค์สยานและพระให้ที่เห็นอยู่นี่นะครับเจอเลยอาจารย์เป็นเป็นหบวถนะครับแต่ที่นี่เขาจะเรียกคำว่าบสถ์ว่าวิหารนะครับก็จะออกเสียงออกเป็นวิหารเหมืกันนะครับป่าไทยการเกินหมสถนี้คือยันต์การตัวรวมปาที่หัดจัดนมปาเกิไที่จะ បាទនេះគឺខ្ញុំបាទគ្រីធានុនអាយាពុញ្ញាបាទជារដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីមានឋានៈរដ្ឋមន្ត្រីជាប្រធានគណៈកម្មបាទបាទហើយអីអីអត់អើលោកសក្កជនພັນជាພັນសារិគុណបាទនិងលោកស្រីគុណតាបัญជ្រើមបាទដែលជាទីប្រសាទទួលជាគណៈកម្មបាទបាទតប័នចេញចូលរួមបាទធ្វើបណ្ដឹងរួមគ្នានៅក្នុងអឺ ទីនេះបាទក្នុងវត្តមនីហេមវត្តបុរងបាទហើយមានលោកអាតិធិយមនុអីប្រធានក្រុមហ៊ុនជីបាទក្រុមហ៊ុនអាយទេធីអឺសងພັນ26បាទអធិដ្ឋានកម្ពុជាអឺខ ompany Limited បាទដែលនឹងតំណាងក្រុមហ៊ុនបាទកម្ពុជា Limited ដែលជំមានន័យថាជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលតំណេតំណងរាជាថៃនៅកម្ពុជាបាទនេះគឺ បាទប្រធានជោគជាបច្ច័យមកចូលរួមបាទមានចំចកបាទចំចកវត្តការចំបច្ច័យរបស់គាត់បាទខ្ញុំគោរពជូនទៅខាងគណៈកម្មការបាទបងគាត់មកនៅដែរទីខ្លួនតែមាន1តែខ្លួនរបាយមករួមការតិចតិចមករួមការ បានជាខ្ញុំមានជារបស់គាបកស្រាយត្រៃលេងចំពោះសកលជនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានបានលិះបង្កអំពើវលាយិត្តសំបានកាយកម្លាំងប្រាជ្ញាធម្មការចូលរួមបានធ្វើបន់តសាងនូវប្រពုតិរូបចិនចាក់ក្នុងបកាសនេះបានក៏សំប្រសិទ្ធតពុជ័យបានមហាសោសដ៏សិរីសម្ពលពលសកមហាប្រសើរជូនដល់ អរិយធម៌លោកទន្ទៀវរស់ឫសរៃសកលជនទឹកក្នុងប្រទេសសំជួលនៅពុទ្ធគោ5ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបរិភេណបំបត្តិព្រៀងព្រៀងឡើយអរិយធម៌លោក

น้าในทันน้าขอบูนทันใจเพรเป็นวันมหาบาลีน้าอับดาธอุลย์น้าดาลดายุเไทยนี่เลยได้ขึ้นใจเลเกิสแน่ครับผมอ่ตอนนี้มีน้ำใจสมัยมากเลยครับมีไอชาวไทยและชาวกัมพูชาไดทำบุญรวมกันนะครับแต่ขอให้มีความดีความโชคตลอดเวลา ហើយក៏សូមជំរាបជូនដល់បងប្អូនសាសានសាស្ត្រសូមបងប្អូនអចូលអំជារបងកិត្តិយសស្វ াত ិភនបាទបដិសន្តារកិច្ចដែលតែលអំគណៈព្រៃលោកអជាមកគឺបងតូបានអាយុល្អបាទជាវិញគុំរត់ឆ្លងណាបាទហើយយើងលើកទង់គឺមិនតាមការណែនាំរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូ อาสาธุสาธุร่วมกันอ่ะร่วมกันร่วมกันสมเพคอ่ะนะอาสาธุสาธุอามหาบารมีแล้วลุงพ่อร่วมด้วยเนี่ยโอ้ยสาธุงพ่อสาธุงพ่อเอออ่านี่ด้วยนี่ด้วยอ่ะร่วมอ่าร่วมมหาบารมีร่วมกันมีเงินไทยด้วยอ่าไปเงินไทยเงินอ่านี่นี่อ่าโอ้ยสาธุสาธุสาธุนะเออ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนงั้นอ่ะอันนี้อันนี้ใส่นี่ก่อนใส่อาสาทุอันนี้ใส่นี่ก่อนอ่าอันนี้เป็นร้อยวินิจกอ่าอ่าร่วมกันร่วมกันร่วมกันมาหาอะรนี่นั้นอันนี้ไรนี่ไรนล่นี่รวมพลกันเนี่ย kia <muchas> raka ไทยไาช่วยกันเลยไทยช่วยกันเลยเอามานี่อ่ะนี่อ่ะร่วมร่วมบุญด้วยกันจากกัมพูชีกับคนไทยมาเล่ามาร่วมกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นวันมหาบอลมีนะเอาสาธุสาทุอาสาทุไปตั้งน่าไปตั้งนี้ ะครับส e ังฆาของญาติโยมชาวสามพิชานะครับคือโลกขัมมุนสังฆาจากฝั่งไทยนะครับนู้ดดางด้าด่างดสาธุสาธุวันนี้เรามาร่วมบารมีผมโคตรทันใจร่วมกันคนวันนี้เป็นวันมหาบารมีนะ

จ้าสาธุสาธุมองต้อง่อยมองต้องเลยพระคาถาสาธุสาทุนะกันสาธุจ้าร่วมกันมหาบารมีร่วมกันจ้าจ้าจ้าโอ้ยบาบาบารมีเกิดวันนี้นะขอให้เป็นวันมหาบารมีอาโห โอโอโอแขงนู้ด้วยนี่เอาเดี๋ยวก็เอาแต่ก็ร่วมเลิกเอาเอาน้อยๆนะเห็นหน้าใคกัมพูชาร่วมกันขบวนในครั้งนี้คือว่ามีวันมหาบารมีนะร่วมกันในครั้งแรกเพราะว่าวันที่เป็วันนี้เป็นี่วันพยาวันอ่าอ่ร่วมกันอ่านี่มาร่วมกันในครั้งนี้นะได้ได้ <laughs> © Thank <laughs> you. ในการการ่วมบุนสร้างพั่ใจนะครับเราจะโบนถนี้นงางราจากฝั่งใจนะครับมาลำลวสวงการหวมจะรอนะครับมาจากคุณพึ่งนะครับเะครับตอนนี้ทางรที่นี่ก็จะเป็นรำที่กัมพูชานะครับ สวยกันก่อนนะครับผมจะจบเพื่อภาพนี้นะครับผมจะปิดท้ายในภาพนี้นะครับเทยน่เรเกมนกระดาก็บกระดานเอาไว้ดูย้ยะาเกิด ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามนะครับมามาพร้อมได้ไหมแมไดจะขยับเก้าอี้ไปอีกครับผมขอบคุณมากนะครับเดีย๋ยวเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ